เปียให้ ไม่ได้ซื้อยักเทีย
ดีจัง ไม่ใช่เราจะหา
แก้วเชียงขวาง
นั่งครอบมา
แก้วเชียงขวาง
เราสิพยายามไม่มาหาก่อน
โอ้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  องค์ยืนเก่ง ลูกน้องเพิ่งเอาไปแล้ว
นะคะ เฮ้ย
เฮ้ยยากดิ
เอาผู้เฒ่าไก่นางแน่นะหลวงพ่อเนาะ
เห็นว่าก็ได้
ผู้เฒ่า ค่อยเจรไน
โอ้ยใจง่าพุ่นนี่เที่ยวขอนองงาต้องระวังพุ่นนี่
ค่ะเขาตอนนี้ต้องเอาอันนี้
โอ้ยอันนี้ดิโอ้ยก็ไม่ได้ใช้นี่ใช้มหาไม่ต้องว่าอยู่ เจ้าออกไปพูด เปิดดูก็ได้เปิดดูเสียดู
ป่นเนี้ยเห็นป่นเนี้ยหลายๆ ให้ป่นเนี้ยเห็นมาก็ได้ อันนี้บอก
อย่างเงี้ย
สาธุ ตั้งยังง่าย
ยกสังขารเลยเด้อ เฮ้ยบ่หาป่ามาปูในสูเห็นว่ากระไดมันสิให้จ้ะ
บ่
เออหาป่านี่ นั่นผ้าขาวอยู่ใช่เลยเฮ้ยอยู่โต๊ะนิดหน่อยเลยเธอเอาผ้าขาวอยู่ โอ้ยเห็นว่ากระไดลุงพอ
นั่น
ว่างนอนใจแล้วว่างจิบปั๊บ มันเขียนมันหวย
เห็นมาก็ได้
เห็นว่าก็ได้
มีเก็บมีถ้อยพอดี
บอกเลย
หลวงพ่อพระแก้วเชียงขวาง
พ่อพระแก้วเชียงขวาง เออซื้อคนเนาะจดไว้เลย ไม่ได้จดซื้อไว้เนี่ย พ่อพระแก้ว
เฮาก็นึกว่าเหมือนแล้ว เหลืออยู่ห้องนึงหก ก็เลยบู
บูเบิ้งมันดอก
บูเบิ้ง
เลยไปเห็น
ก็เลยไปเห็นเอ้ากูนึกว่ากูบรรจุหมดหรือบ่แม่นบ่อ๋อเหลือไว้อยู่ไว้จังเนาะ นึกว่าบรรจุหมดจะปีเฮาเห็นเจดีย์
ครับ มันเลี้ยงไว้ตอนนั้น
เออสิลืมเดี๋ยวสิลืม
เปลี่ยนเสียง
จะเท่าไหร่ละ เท่าไหร่ เออโอเค
เฮาอยู่นี่ยังไปคือหลังเพิ่น
เออก็ยังว่าใครอยู่ใจมันบ่ได้ฮ้อน
เออ มาแต่เช้าเพิ่นก็ว่ารถย่านรถติดนั่นล่ะว่ามื้อเช้าได้มาแต่เช้า
ก็มาหา
เพิ่นมาก่อนเฮาพุ่นน่ะแต่เช้า
บ่
โทรหาเอาฮอดสามพร้าวแล้วพุ่นน่ะอ้าว
บ่ได้โทรซ้ำแหม เจ้าของก็ เว้านี่นั่งเพื่อสิได้ออกได้ก็บ่ได้ตามไป
ว่าเฮาออกแต่เช้าแล้วอยู่พุ่นแต่เช้า
เห็นลงซั่นดอกเอาก็สิลงหาที่ยังคือฮอดวัดหลวงพ่อแล้วนะ
เออ
ว่านัดทีมนี้ว่าพ่อหาว่าบ่ายโมงบ่ายนี่แปลว่าอยู่ในภายในบ่าย ก็ให้ทางนี้เขาอ่อนกัน
ลงทางเขาบ้านไอ้พวกบ้านสร้างเข้ามา
สวัสดีครับอาจารย์
ก็เลยได้มาคุยกันกับพี่เหวะก็เลยไล่กลับมาหัน
ติดแขกอยู่พอดี
ดี ค่ะ
เที่ยง
มันก็เบิ่งหนังตีนกูก็ที่เขาก็นั่งหนัง
ไม่ผิว
แต่ว่าเขาเจ้าเว้าดีดีกิริยามารยาทเรียบร้อยเว้าจา โอ้
เป็นตาฟัง
เออเขาเจ้าสมควรอยู่ที่เขาเจ้าได้อยู่กับรักษาสัตว์ไงรักษาช้างรักษาหยังไป สมควรเขาเจ้า
ค่ะใจเย็น
ใจดีโพดเว้าดีโพด เว้าดีดีเขาเจ้า แต่ว่าเบิ่งเขาเจ้าแล้วโอ้ย ลูกมันดื้อจังได๋ เต้นอยู่ว่าซั่น
เออเต้นแต่ว่าหันอยู่นำสร้างได้
อยู่นำสร้างได้ชูสร้างได้เขาเจ้าเว้า บักน้อยๆก็เห็นบ่สร้างแลนสร้างผ้าแลนผ้าบูใส่มันก็ไปนำข้างคอไปนำจังซั่น
บ่ตก
บ่ตกเอาว่าซั่น
สร้าง
ตกก็ได้
จากจังหวะเราซั่น
ค่ะ
สร้างเรียนสร้างเต้นดีอย่างนี้เฮ็ดได้ก็บ่ตกว่าซั่น
ค่ะ
จากจังหวะน้อย
เป็นไงขาจับเศร้าซ่าหลับไปค่ะลิซ่ามีหน่อยหนึงอยู่
ก็มีน้อยหนึง
โอ้
ก็มีน้อยหนึง
ค่ะ
เสาะใส่ได้ซุมื้อ
ค่ะ
สุดดีขึ้นเบาเนื้อเบาตัว
เบาโตเบายังหมดกูเนี่ยครบ ส่งรับส่งลูกหลานรับส่งเด้อ
โอ้ วัดเขาก็เลยปลอดภัยขึ้นมาจังซี่
รับส่งรับส่ง
รับส่งรับส่ง
แยกกันแยกกันไม่ลืมมีปากมีเสียง
คุมบ่ได้ง่ายๆโยมเบิ่งอะนะ
อืม
โยมบ่เข้าใจเทิงพระเทิงโยมนั่นล่ะ
แม่
เข้าใจคัก บ่ได้ว่าซังผู้ใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเด้
บ่
บ่ เพิ่นคุมเจ้าของบ่ได้ มันสิมีไฟโตไฟพวกโลกก็ต่างหากมันสิแทรกเข้าไป
อืม
มันมีไฟจุดแทรกฝั่งเนี่ยคือไฟโลภหลวงพ่อมันสิมีโปรเจกต์หลายอยู่หม้องเนี่ย หม้องเนี่ย แล้วซุมอันที่เขาไปโดดใส่กันน่ะมันสิอยู่ในอวัยวะ หลายอีหลี ซุมที่ไปหา
ขาดสิ
มีแนว
ขาดสิเป็น
จิตดลใจหัวอนาคตข้างหน้า
อืม ไปเหนือไปใต้เคยเห็นบ่เคยเห็นหักจักเทื่อบ่
บ่เห็นล่ะ
โอ้
ไปเหนือไปใต้ไปไสก็ซ่าง
อืม
เห็นหัดแต่เครื่องบินเท่า
เออ
เขาบอก
เขาบอกเขาก็บอกว่าเก่งหักของเขาเก่ง
บอกกับว่า
คารวะไป เราเกือจังสิคุยต่อ จะได้
บ่ายสามมีแขกอยู่เด้
นะโมสามจบกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาเถเรปมาเทนะทาวารตเยนะกตังสัพพังอปลาทังขมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะทาวารตเยนะกตังสัพพังอปลา
มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สิทธิกิจังสิทธิธัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง สัทธาโสถีภวันตุโว
สาธุ
เอาว่าหันได้กำไรได้แหวนไปเนี่ย
แหวนยังบ่ได้ค่ะหลวงพ่อ
เออ
เดี๋ยวเราปั๊บ
พ่อ
เอ
เจอหลวงพ่อ
อ มันน่าจิมาพร้อมกันเลยเนาะ มันน่าจิมาพร้อมกันเลย
สา
น่าจิมาพร้อมกัน
มาทีละ
โอ้ งามจังโอ้น่ะ สวยมาก มีเงินอีกต่างหาก
ที่เหลือติดหนี้ไว้ก่อนเด้อ เพิ่นส่งมาแค่ไม่กี่อัน เดี๋ยวเพิ่นจะส่งมาให้ล็อตใหญ่อีกล็อตหนึ่งติดหนี้ไว้ก่อน ติดหนี้ไว้ก่อน มักติดหนี้ มักที่คนท่วง อ้าวจำวัดถึงพอเต็มโซ่
เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปลาทังกมตุโนภันเต เทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปลาทังกมตุโนภันเต เทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปลาทังกมตุโนภันเต
กิตพัง
ขมามะภันเต
ยาหังขมามิตังตุมเห กิตพัง
ขมามะภันเต
ยะถาวิวัช
พอจันโทพบน้ำมันต์น้ำเด้อ
ปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภาวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง
สา
พอจันโทพบน้ำมันต์
ธุ รับนิมนต์ อันดับแรกเลยนะ
รุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อเจ้าคณะตำบลสามพร้าว
เอาจำๆเลยว่า
เออจำช้ำ
ก็ใครอยู่ได้หรอพ่อ
อืม
ผู้นั้นก็ซอยโยมผู้นี้ก็ซอยอยู่
อืมอืม
เอิ้นบ่ได้เลย ไม่หามือสนอ
80
วันนั้นเรามาซออาได้ผัว3-4คนแล้วพะนะ
เนี่ย
เอาแล้วผัวเจ้ามันเป็นมันเลี้ยงจะได้อยู่บอกบ่บอกสุดท้ายข่อยไล่มันไปบวชพะนะ ตอนนี้ยังบวชอยู่เฮ้ยเจ้าบอกมันบ่ได้เลยเราบวชแล้ว เขาโอ้ยยังต้องแก้ให้เขาเหมือนหลวงพ่อ
อืม
ม่วนเสยหรอกวะแก้เขาเลยนะม่วนเสย
เออ เออ
แก้เขาเลยจะขอกันนอนรับเสยหรอวะ
เพราะว่าไล่เพิ่นไปบวช
แม่น ไล่มันไปบวชมาสั่นมันบวชมันสิคนนี้มาสั่น โยมกับห้วย มันบ่ได้แล้วเขาเป็นพระมันเป็นพระแล้ว แต่อยากหัวแต่ละคน ผู้ให้มันจะไม่มีผัวหลายคนเป็นใหญ่
เอิ้นผัวเพิ่นสามคนดีหมดซุคนเดะจ้ะ
แม่เอิ้นคุณแม่ไปเลยนะ
แม่แม่แต่ดอกนี่แม่หลวงพ่ออายุซ้ำกัน
ดีดี แต่ว่าเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นก็ไล่หนี
อันนี้หลายก็สั่นแม่แม่ก็มานี่ไปเอิ้นแม่มา
แต่ว่าตายสองคน
นี่จะเบิ่งคนอายุทอเจ้า
สองคนนั่นเพิ่นตายเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยมาเอาคนที่สาม
พ่อได้เปรียบเทียบพ่อ
บัดทีนี้เว้า
อืม
ได้แย่งคน
ผิดใจกันว่าลูกชายเพิ่นมีติดยาแม่นบ่จ้ะ
มันก็เลยได้ใจนะได้ใจ
เพิ่นว่าบัดทีนี้ข้อยสิบ่ได้ให้เงินเจ้าเด้
เขาบ่ได้ไปถือสา
เพราะว่าลูกชายข้อย
อืม
เขา
มาขอนำข้อย ผิดใจให้ผัวหลาย
อืม
ไล่หนี <laughs> ผัวเพิ่นก็มาอ้อนวอน
ก็เลยไปบวช
มาอ้อนวอนว่าซั่น
เมียอะไรไปบวชแล้วว่า
เออ
อีกแล้ว
เนี่ยเรียบเมียแพงนี่แหละค่ะ
เออนี่อีกอะ
เนี่ย
อืม
ยกทั้งจานไปเลย
กล้องได้ โอ้ค่ะหลวงพ่อ
<laughs> ว่าเดียวไปเฮ็ดกันเลย บักจางมันบ่ทันได้ จะพร้อม
ค่ะ
อืม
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 ดัง
บักจางมันบ่ทันจะพร้อมก็เลยว่าเออเดี๋ยวเพื่อมีผู้ใดมาขอมาเฮ็ดกูสิได้
ท้องหลวงพ่อมาหา
นั่งไปว่าจัง